สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แกะ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ หลังจากที่ผมแกะบอร์ดไปแล้ว มาแกะเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี้ก็ เสียแล้วนะครับ ก็ ส่วนมากเครื่องดูดฝุ่นนี่ บางอันก็ไม่เสียนะครับ ว่าเขาทิ้งดูดแมลง ดูดฝุ่นนี้เนี่ยน่าจะ ดูด ในรถนะครับ โดยสารรถยนต์ ผมจะให้ดูครับ ข้างในมีอะไรนะครับ แกะยากมากเลย
ข้าวปลาไม่เคย
ร้องเพลงแบบนี้ก็โคมาจากแล้วโคมาใส่แล้วโคมาจากบัวแล้ว ดอ
อ่า
เสียก็ไม่ไม่ใครเอาแล้ว
นี่ครับ
<laughs> ใช่ไหมแม่ ทุกเจ๋เสียมันไม่ใครเอาแล้วร้องเพลงก็ <laughs> ไม่ดังแล้ว
ก็ อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ขายราคาพลาสติก อย่างที่ผมเคย บอกไว้หลายคลิปนะครับพลาสติกราคา ไม่ดีครับ เป็นพลาสติกครับแข็ง แข็งอ่อนมีนะครับ จากยนต์แห่งอังกฤษแข็งครับ นะครับไม่มีอะไรครับ มีแต่มอเตอร์ เป็นเครื่องปั่นผลไม้ นะครับ ก็สายไฟสายไฟนี่ครับตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่เก็บสายไฟนะครับ ตรงนี้ เวลาเรากดมันจะมีสายไฟ ม้วนอย่างนี้ครับม้วนเข้าอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ ก็มีบอร์ดนิดเดียวครับขายบอร์ด แกะดูครับ
สาธุสาธุมีบอแล้ว
ฉันนอนนามันเนือนเหมือนลังหนู เธอไปเรียนตอนจนนาเป็นนาโต
แกะดูนะครับว่าข้างใน นี่ครับแกะเสร็จแล้วครับนี่ก็เป็นพลาสติก ติกอ่อน
ดูเปียก็ดูไม่โอใส่กันเลย
แกะดูข้างในอีกครับ เป็นไง น็อตเยอะมากเลยครับ ถ้าไม่แกะแบบนี้เขาก็ไม่ซื้อนะครับในโรงงาน ต้องแกะครับ ผมก็เลยมานั่งแกะให้ ทุกคนดูนะครับ แต่ถ้าขายถูกๆนี่เขาอาจจะ นะครับแต่ถ้าขายแพงๆนี่เขาอาจจะไม่ซื้อ เพราะว่า เอาไปใช้ของเก่ารีไซเคิล เอาไปใช้ใหม่ก็ไม่มีใครซื้อครับเครื่องดูดฝุ่น ขายยากครับ ก็มีอะไรครับก็มีสายไฟ ครับที่ผมตัดออกมานะครับ สายไฟก็ไปชั่งกิโลขายครับ นี่ก็เป็นเหล็กครับ ก็ขายเป็นเศษเหล็กไป ส่วนมอเตอร์นะครับ ผมจะให้ดู มอเตอร์ดูดนะครับว่ามัน เป็นยังไง ว่าเครื่องดูดฝุ่นนี่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ เขาก็เลยขาย ไม่ใช้ก็ขายครับ ก็มีแค่นี้ครับเป็นมอเตอร์ปั่น นี่ครับข้างในครับข้างในก็จะ มีทองแดงครับแต่บางอันก็ไม่ใช่นะครับบางอันก็เป็นมีเนียมแล้วมาดูแกะดูตรงนี้ว่า ใช่ทองแดงไหม โอ้ใช่อยู่ครับตัวนี้ ก็ทองแดงครับก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ ไว้แกะ ส่วนนี้ก็ กลายเป็นพลาสติก อย่างเดียว นะครับ ก็เสร็จนะครับ ทีละรายการ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ